ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่98ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่วันนี้นะคะมีจัดส่งของทุกรายการนะคะ พอดีเมื่อวานนะหาหมอจ้ะพี่เลยไม่ได้ส่งของนะพี่เนาะ จ้ะวันนี้มีจัดส่งของทุกรายการเลยที่พี่ปิดไว้เนาะจ้ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยชิ้นแรกนะคะพี่สวยมากนี่เจ้าของเดิมได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ที่พี่เห็นนี่เป็นองค์ฤาษีนี่ เป็นเนื้องานะคะพี่เนื้องาแบบนี้เลยแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะพี่ส่องดูได้เลยนะคะพี่เป็นของเก่าได้มาจากเจ้าของเดิมเขาเลยนะคะพี่สวยงามมากค่ะด้ามนี้สวยงามมากพี่สวยจริงๆจ้ะตรงนี้นะคะพี่เป็นเงินทั้งหมดนะคะพี่ เป็นเงินทั้งหมดนะคะเป็นเงินแกะลายนะคะพี่สวยงามเลยนะคะนี่จ้า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่นะคะพี่ ด้ามนะคะนี่ แกะลาย ปอกพี่พูดผิดปอกมีดนะจ๊ะพี่นี่แกะลายสวยงามจริงๆจ้ะพี่ สวยๆแบบนี้หาไม่ค่อยได้นะคะพี่หานี่เจ้าของเดิมเขาปล่อยมาให้แบบนี้นะคะอันนี้อยู่ที่ใบมีดจ้ะพี่ใบมีดนะคะเป็นลายหน้าเกลียวนะคะพี่หาลายหน้าเกลียวนะใบมีดตีนะคะพี่ทุบนะมีรอยเห็นชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นยุคต้นเลยนะคะแต่เจ้าของเขาเก็บอย่างดีเลยพี่ นี่จ้า มีรอยจานนะจ๊ะพี่ที่มีดนะ นี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่จ้ะหลวงพ่อเดิม สันมีดจะสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่ หน้าเกลียวนะคะพี่ขาหน้าเกลียวนะคะพี่ หน้าเกลียวหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพี่ดูได้ตรงนี้นะคะพี่ นี่จ้า ความสวยงามนะพี่เนาะนี่ สวยที่สุดเลยอะจ้ะพี่ตั้งแต่นัดเห็นมีดมานะด้ามนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์สุดเลยพี่เพราะหนึ่งตรงนี้นะจ๊ะพี่งาไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะคะพี่มีความหนานะเดี๋ยวนัดวัดให้เห็นเลย งาแบบ คือ จะพูดยังไงอะพี่ไม่ใช่งาทั่วไปที่เราเห็นนะเนี่ยพี่ดูดิ เนี่ย ความหนานะคะพี่นะเกือบ1นิ้วเลยพี่ดูดิความหนานี่1นิ้วได้เลย1นิ้วแล้วก็ตรงนี้นะคะพี่ตรงนี้นี่ความยาวอยู่ที่3นิ้วเลย3นิ้วเลยค่ะพี่ขา3นิ้วเลยนะคะพี่ความยาวอยู่ที่3นิ้วเลยนะคะพี่เยอะอยู่นะจ๊ะพี่เป็นโอ้ ถือว่าสวยพี่แล้วตรงนี้นะคะพี่ตามกาลเวลาเลยนะคะพี่ขาของเก่านะพี่เนาะนี่มีริ้วรอยตามกาลเวลาศิลปะงดงามมากค่ะพี่ขาสวยงามจริงๆค่ะ นั้นไม่ค่อยได้เจอนะคะมีดที่สมบูรณ์แบบนี้เลย นี่ค่ะเจ้าของเดิมเขาให้แต่เช้าเลยนะคะพี่เขาคงร้อนตังอ่ะพี่ฝากมา 18,000 ค่ะพี่ค่ะ 18,000 ถือว่าคุ้มมากพี่นะ คุ้มมาก ถึงราคาจะสูงนะพี่ ถึงราคาจะสูงนะคะพี่แต่ถือว่า โอ้คุ้มค่าพี่คุ้มค่ามากเลยสวยงามแบบนี้เลยพี่นี่สวยมากความยาวของใบมีดเดี๋ยววัดอีกที นัดก็นะหลงลืมพี่จ๋า นี่จ้าอยู่ที่7นิ้วมีด7นิ้วนี่ถือว่าหายากนะพี่ส่วนมากจะมี5นิ้ว5นิ้ว4นิ้วครึ่ง3นิ้วครึ่งทั่วไป7นิ้วนี่ไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะ ที่สำคัญสุดนะพี่นะ คือนี่ ตรงนี้นี่พี่ฤาษีนี่สวยพี่ศิลปะงดงาม เลี่ยมเงินนะคะพี่ตอนนี้เงินก็ไม่ต่างจากทองเท่าไหร่ค่ะเพราะเงินก็ราคาสูงเช่นกันนะคะไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะจ๊ะพี่ พี่ท่านใดสนใจนะคะนี่จ้า 18,000 นะคะพี่ 18,000 นะทักนัดมาได้เลยนะจ๊ะพี่นี่ค่ะสวยๆพี่เชื่อเหอะพี่ดูกี่ YouTube พี่ก็คงจะไม่เจอนะนัดว่า นานๆเลยค่ะพี่ ที่เขาจะเอามาให้นะคะต่อมานะจ๊ะพี่ <coughs> ควางอ่ะพี่คดควางเหรอคะพี่ค่ะมาเป็นคู่ ถ้าชิ้นเดียว900แล้วเป็นคู่ลดพิเศษนะคะพี่ นี่ เป็นกวางเหรอพี่เหรอ ไม่มั่นใจเลยจ้ะพี่ได้มาแบบนี้ นัดดูเหมือนเล็บหมีนะคะพี่นี่ ไม่มั่นใจนะคะพี่หาพี่ท่านใดชื่นชอบนะ อยากได้นะคะชิ้นเดียว900รับเป็นคู่ลดพิเศษนะจ๊ะพี่จ้ะ ไปต่อไปนะจ๊ะดูประคำค่ะพี่ประคำผงยานะคะพี่หานี่จ้ะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสามารถคล้องได้จริงนะจ๊ะพี่เพราะว่ามีความยาว ไม่ต้องปลดไม่ต้องอะไรแล้วจะมีพู่ตรงนี้นะคะพี่แล้วจะมีพระปิดตานะคะพี่เป็นประคำผงยาสวยมากนะคะพี่หาสวยมากเลยเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ น่าจะ108 เมตรหรือเปล่าพี่188ประมาณนี้จ้ะ นะจ๊ะพี่นัทก็ไม่ได้นับเนาะเพียงแต่ว่าได้มาแบบนี้เลยสวยงามนะจ๊ะพี่พระอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะนี่จ้ะพี่900เท่านั้นค่ะพี่ค่ะ900นะจ๊ะ900นะพี่นะมาชมโปรโมชั่นพระก็ยังมีพี่เลือกซื้อเช่าหาหลากหลายรายการเช่นเดิมนะจ๊ะโปรโมชั่นองค์แรกเลยเป็นวัดไร่ขิงนะคะพี่วัดไร่ขิงสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะพี่ เป็นสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ จ้ะปี14ค่ะพี่ค่ะ ปี14สมเด็จวัดไร่ขิงพิมพ์เล็กนะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่600 บาทโปรโมชั่นนะคะพี่จับคู่ได้เลยต่อมารายการต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่อันนี้แจกกรรมการนะด้านหลังจะมีคำว่ากรรมการนะคะพี่พิมพ์หัวเรือนะคะพี่หา สวยงามเช่นกัน600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ้ะ จ้าพี่ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ ปี60จ้ะพี่2460นะคะพี่โสธรนะคะพี่หลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะไม่ทราบว่าเจ้าของเดิมเขาแกะเงินหรือทองออกนะพี่เนาะสวยเดิมๆอย่างนี้เลยอยู่ที่จ้ะ600 บาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นนี่หลวงพ่อกันพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อกันวัดพญานะคะพี่ค่ะหลวงพ่อกันวัดพญานะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยอยู่ที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่600 บาทเช่นกันนะจ๊ะ รายการต่อมานะคะพี่เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่จ้ะ600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทเช่นกัน รายการต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ขา หลวงปู่สุขนะคะพี่วัดปากคลองนะพี่นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่ขานี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะมีรอยเหล็กจานนะพี่นะเห็นแต่เลือนลางไปหน่อยเนาะพี่เนาะของเก่าแล้วจ้ะพี่เรียมมาแบบนี้เลย600เช่นกันสวยงามนะคะพี่600เช่นกันต่อมานะคะพี่ เป็น <coughs> พระปิดตานะคะพี่พิมพ์หัวจรวดนะคะพี่ นี่ค่ะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า600เช่นกันโปรโมชั่นองค์ละ600พี่จับคู่ได้เลยนะจ๊ะพี่จะเหลือที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขา ต่อมานะคะพี่ <coughs> ขออภัยจ้ะ <coughs> ขุนแผนค่ะพี่ขาพระขุนแผนนะคะพี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ จ้ะ600 บาทเช่นกันนะคะพี่600 บาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ รายการต่อมานะพี่ <coughs> อันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่เป็นของเก่านะคะได้มาแบบนี้เลยพี่จับคู่ได้เลยนะคะสำหรับรายการละ600จับคู่แล้วจะเหลือ 1,000 นะคะพี่ค่ะค่ะ ต่อมานะจ๊ะนี่จ้ะพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นะคะ ด้านข้างด้านหลังนะคะใต้ฐานนะจ๊ะพี่จะมีแบบนี้นะสำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะอยู่ที่600 บาทเช่นกันนะคะพี่600 บาทเช่นกัน ต่อมานะจ๊ะพี่ จะไปที่รายการละ700แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า600ชอบวันไหนนะคะพี่จับคู่ได้เลยนะต่อมา700นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ หยดน้ำนะคะพี่เขาเรียกอะไรพี่ หยดน้ำ หลวงปู่บุญจ้ะหยดน้ำหลวงปู่บุญด้านหลังมีรอยจานสวยนะพี่นะสวยมากเลยเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่นะคะนี่จ้ะ700 บาทเป็นเนื้อเงินนะคะพี่แต่เป็นเนื้อเงินโบราณนะคะพี่เงินเก่าๆอ่ะพี่แล้วก็ลงยาเนาะสวยงามเลย700 บาทต่อมานะคะพี่ อันนี้เป็นพระพุทธนะคะพี่ไม่ทราบที่เลยเดี๋ยวดูข้างหลังมองไม่เห็นแล้วพี่เก่ามากเลย เป็นของเก่าเก่ามากๆเลยพี่พระพุทธสวยๆเลยพี่เช่นกันเลยค่ะพี่ค่ะ700 บาท700 บาทแหมพูดผิด700 บาทจ้ะพี่ต่อมานะจ๊ะ อันนี้เป็น หลวงปู่บุญนะคะพี่ขานี่จ้ะลงยาสวยงามเลยนะคะพี่พิมพ์เดียวกับเจ้าสัวนะคะพี่ด้านหลังมีรอยเหล็กจานนะคะพี่รอยเหล็กจานเห็นว่าสวยมากเลย สวยงามจ้ะพี่รอยเหล็กจานสวยงามเลยอยู่ที่700 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมนัดได้นะต่อมานะคะพี่เป็นพระพุทธเช่นกันนะคะพี่ด้านหลังมีรอยเหล็กจานแบบนี้เป็นของหลวงปู่บุญเช่นกันนะคะพี่ด้านหลังมีรอยเหล็กจานแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะ อยู่ที่700 บาทเช่นกัน ต่อมานะคะพี่มาชมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดตรงนี้สวยนะพี่นะเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะ นี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่เฉลิมพลนะพี่นะเฉลิมพลตอกเฉลิมพลด้วยสวยงามเลยจ้ะสำหรับหลวงปู่ทวดเฉลิมพลนะคะพี่นี่จ้า อยู่ที่700จ้ะ แหมสมองไม่สั่งงานเลยแม่ค้าเบอร์พี่ป่วยอีกแล้ว ถ้าไม่ได้ห่างหายนี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะพี่ป่วยตลอดเลยเบื่อชีวิตเช่นกันเนี่ย พูดผิดไปพี่นี่เขาก็ซิปมาเป็นกวางจ้ะพี่ขาเป็นคดกวางใช่เป็นคดกวางนะคะพี่นี่รับเป็นคู่ลดพิเศษเลย คดกวางนะคะพี่ขานี่ค่ะนี่ เราก็ความรู้น้อยโทษทีจ้ะพี่นี่ อะไรนะคะ900รับ2ชิ้นนะคะลดเหลือ9 2 98เนาะลดเหลือ 1,600 พี่เบาๆพอเดี๋ยวขาดทุนนะพี่เนาะ อ่ะต่อมาจ้ะ นี่เลยจ้าพี่จ๋า ท่ากระดานจ้ะพี่ เอ๊ะท่ากระดานเปล่าเอ่ย ไม่มั่นใจแต่บอกไว้ก่อนละกันถ้าพี่ทราบนะจ้ะ700เช่นกัน ต่อมานะจ้าพี่จ๋า ปิดตาสายใต้นะคะพี่ปิดตาสายใต้นะคะพี่ด้านหลังมียันนะแบบนี้นะคะพี่หาเป็นปิดตาสายใต้นะคะนี่นะจ๊ะพี่ 700เช่นกันจ้ะพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่นี่ด้านหลังพิมพ์หลังแบบนะคะพี่ลงทองมาสวยมากจ้ะพี่จ๋าลงทองมาสวยมากชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนทักนัดได้เลยฝากเบอร์โทรอีกครั้ง 062-617-2609 นะคะพี่ 062 062-617-2609 98ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่พระบ้านนะคะพี่คัดสวยๆองค์นี้นะคะพี่700เช่นกันจ้ะ ต่อมานะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะพี่นะแล้วจะดูว่าองค์ไหนที่700ได้ ต่อไปเราจะไปที่องค์ละ900กันแล้วนะจ๊ะพี่900นะคะพี่ขาเริ่มที่นี่กันเลยพี่นี่ ตะกรุดสีทองนะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่นี่ ไม่ทราบเกจินะคะพี่ขา900 บาทนะคะพี่มีรอยเหล็กจานนะพี่นะแต่นั้นไม่ทราบว่าของพระอาจารย์ท่านใดนะพี่นะแต่มันก็ มองไม่ค่อยเห็นแล้วพี่แต่สวยอยู่พี่ รอยเหล็กจานสวยอยู่900นะจ๊ะ900ตะกรุดลดไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่ ต่อมานะจ๊ะ เหรียญจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิม เหรียญหลวงปู่ทิมปี18นะจ๊ะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมปี18เหรียญหลวงปู่ทิมปี18นะจ๊ะพี่จ๋า18นะจ๊ะพี่อยู่ที่900สวยพี่สวยมากเลยหลวงพ่อทบนี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อทบไม่ค่อยเห็นนะพี่นะนี่ หลวงพ่อทบนะคะพี่ไม่ค่อยเห็นนะ นี่ อายุ94ปีนะคะพี่23ปี18นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะนานๆจะเห็นทีนะคะพี่ ฉลองครบรอบ81พรรษานะคะพี่อ๋อฉลองของในหลวงนะจ๊ะพี่เนาะนี่ จ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทบนะคะอยู่ที่900บาทสวยพี่สวยคมมาดูดิสวยจริงๆพี่900จ้ะพี่ ต่อมาเป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ล็อกเก็ต หลวงพ่อกวยนะพี่นะเป็นภาพถ่ายนะมีประหลอดนี่พี่ขึ้นคอได้สวยงามเลยค่ะพี่นี่ จะเลี่ยมมาด้านหลังมียันแบบนี้นะคะพี่ นี่จ้ะล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ จ้ะ900บาทนะคะพี่900บาทนะภาพถ่ายท่านสวยมากจ้ะพี่จ๋าขึ้นคอได้900บาทคุณแม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่จ๋าคุณแม่ชีบุญเรือนพุทโธใหญ่นะคะพี่นี่พุทโธใหญ่นะคะคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ นี่ด้านในแตกแบบนี้เลยของเก่านะพี่เนาะ เก่าเดิมสวยเดิมเลย900บาทจ้าต่อมาเป็นเต่าพี่เต่านี้ก็สวยมากนะคะพี่เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่เนื้อเขียวอมเหลืองสวยๆแบบนี้เลยสำหรับเต่านะคะอยู่ที่900บาทเช่นกันนะคะพี่ขา จ้าทะเลฟุงนะคะพี่ปี08นี่ทะเลฟุงปี08นะคะพี่900บาทจ้ะพี่จ๋า900บาทสำหรับทะเลฟุงนะ900บาทต่อมารายการต่อมานะจ๊ะพี่นี่จ้าเป็นหลวงพ่อกรวยชุติทโลเป็นรูปหล่อนะคะพี่ปี02หลวงพ่อกรวยชุติทโลนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่พี่ นี่ หลวงพ่อกลวยนะ900บาทนะจ๊ะพี่900บาทนะคะต่อมานะจ๊ะเป็นปิดตานะคะพี่นี่ปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ เก่าๆสวยๆอ้วนๆนี่เลยพี่นี่ปิดตาแร่บางไผ่ ไม่ทราบว่าเจ้าของเดิมเขาแกะเงินหรือทองออกแล้วพี่ก็มีรอยแกะมาแบบนี้สำหรับปิดตานะคะพี่อยู่ที่900บาทเช่นกัน ต่อมาเรามาชมนี่พี่ ชิ้นนี้ สวยพี่สวยมากเลย 1,200 1,200ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะคะพี่สิง นะคะพี่เป็นเนื้องานะคะพี่หลวงพ่อมุ้ยหรือเปล่าพี่นี่ มันจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะพี่เนาะนี่สิงหลวงพ่อมุ้ย หัวใจสีเหลืองนะจ๊ะพี่ 1,200ไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ้ะ ต่อมานี่พี่จิ๋วจิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วแน่การกอหญ้าเต็มเลยนะจ๊ะพี่เลี่ยมวินเทจสวยๆเลยเลี่ยมวินเทจสวยๆเลย900ไม่ลดแล้วนะเอ้ยไม่ใช่พี่พูดผิด 1,200พี่ 1,200ไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่เลี่ยมวินเทจเป็นเลี่ยมเลนด้วยนะจ๊ะ ใต้ฐานนะจ๊ะพี่เห็นก้นกลมกิ๊กเลยนะคะพี่นี่สัญลักษณ์ของเขี้ยวเสือ 1,200ไม่ลดแล้วนะคะพี่เสือจิ๋วนะคะพี่ยิ่งจิ๋วยิ่งแพงนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะนี่พี่ เป็นปลักขิกนะคะพี่ นี่ปลักขิก นะคะพี่ตรงนี้เป็น ก็เรียกไม่ถูกเลยปลักขิกนางควรหรือเปล่าพี่เป็นเนื้องอนะพี่นะเป็นเนื้องอนะจ้ะพี่เนื้องอนะ 1,800จ้ะพี่ 1,800ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าแบบเดี๋ยวนะดูให้ว่าเท่าวงเหรียญ10ไหมนี่จ้ะ ไม่ใช่ชิ้นเล็กนะพี่นะเป็นเนื้องอนะพี่นะนี่อยู่ในวงเหรียญ10เลยพี่ 1,800จ้ะพี่จ๋า 1,800นะจ๊ะลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะต่อมานี่จ้ะพี่ตะกรุด มีรอยจานนะคะพี่รอยจานเต็มดอกเลยนะคะ ตะกรุดมีรอยจานสวยงามนะคะพี่ ชิ้นนี้อยู่ที่ 1,800 บาทนะคะพี่ตะกรุดสีทองนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทิมนะรอยจานสวยงามมาก 1,800 บาทนะจ๊ะพี่ 1,800 บาทรับจะลดพิเศษเลยนะจ๊ะต่อมาเป็นปากน้ำนะคะพี่ปากน้ำนะคะพี่นี่รุ่น3เคลือบแลกเกอร์สวยงามเลยองค์นี้ 1,800 เช่นกันค่ะพี่ 1,800 เช่นกัน พี่ท่านใดสนใจนะคะลดพิเศษได้เลยสำหรับ EP นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ติดตามรับชมรับฟังฝากพี่ๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามนะคะ พี่เข้ามาชมแล้วนะคะ พี่ชอบอะไรทักแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะพี่แม่ค้าเป็นคนใจดีมาก พูดก็เพราะนะคะพี่ขาสำหรับ EP นี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ